ก็เป็นสิ่งน่าโมทนาสาธุ วันนี้วันพระที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 64 ค่ะ นี่อาหารบนโต๊ะ หลากหลาย โอ้ ต้นทุเรียนมา น้องแพรว่าจะส่งทุเรียนมา ป่านนี้ยังไม่เห็นไงเลยนะแพร เมื่อวานนางนิ่มก็ส่งขนมมาจากเชียงราย กับน้ำกระชายมะนาว ใครก็ได้อยู่นั่นน่ะ เอาขวดน้ำกระชายออกมาให้แม่หน่อย จะเอาขึ้นโต๊ะ แม่ลืม แม่ก็ยังไม่ได้ดื่มสักขวดเลย เอาแช่เย็นไว้ เอาออกมาหมดเลย หนูนิ่มมาส่งมาจากเชียงรายวันก่อนนะ โมทนาบุญด้วยนะคะ คุณแม่เอาขึ้นโต๊ะมหาทานให้ละลูก คงได้ดื่มคนละขวดคนละขวดนะ คุณแม่ยังไม่ได้ดื่มสักขวดเลยโหลหนึ่งเนี่ย ไว้รอกินกับลูกๆ น้ำกระชายต้านโควิดเพิ่นว่า เห็นบ่ แม่ก็ยังบ่ลักงุบงิบกินผู้เดียวเลย ยังบ่ทันได้กินซ้ำโหลหนึ่ง แม่สิเสื่องไปกินผู้เดียวก็ได้ตั๊ว เป็นหยังจั่งบ่เสื่อง เป็นสิทธิ์สิเสื่องได้ตั๊ว เป็นสิทธิ์จะซ่อนได้ ทำไมไม่ซ่อน พุทธเจ้าบอกว่ามีอะไรอร่อยอร่อยแอบซ่อนงุบงิบกินคนเดียวอาบัติ นักบวชจิตไม่บริสุทธิ์บาป